สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 นะครับเนาะก็กราบขอโทษขออภัย FC ที่ห่างหาย ไป 2 มื้อ 2 วันนะครับเนาะก็บ่ได้ลงคลิปก็น้อยก็ บ่ค่อยสบายนะครับเนาะก็เลย ขาดหายไป ตอนนี้ กลับมา อีกครั้งหนึ่งครับเนาะ หายดีแล้วกลับมา ลงหลักหน่วยบนให้ FC นะครับเนาะ ทางด้าน หลักสิบ ลงไปแล้วเหลือหลักหน่วยครับเนาะเหลือหลักหน่วยบน ก่อนไปรับชมหลักหน่วยบนก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เอาก็จะมาเบิ่งสูตรหลักหน่วยสำหรับงวดนี้ผมสิใส่ สองสูตรหลักหน่วยบนสองสูตรเอาเนาะ สูตรแรกนี่เดินมาแล้ว9งวด FC เดินมาแล้ว9งวดเป็นสูตร5ตัวนะครับเป็นสูตร5ตัว เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะงวดที่ผ่านมา บ่ผ่านครับเนาะบ่ผ่าน เอามาเบิ่งงวดนี้ ว่าที่ได้ตัวใดครับเนาะ เริ่มเดินแต่งงวดที่ออก209ครับเนาะ209หลักหน่วย บนคือเลข9ครับตัวนี้ได้เลข9งวดต่อมา เลข9เลข9นั่นละ ขออภัยที่เดี๋ยว ผมลืม ปากกา โอเคได้แล้ว ครับ งวดต่อมา หลักหน่วย เลข0ตอนอัดคลิปกะตอนนี้ช่วงตอนนี้กะค่ำๆเนาะ ประมาณ6 โมงเย็นนะครับเพราะว่าเพิ่ง จะเสร็จนะครับเนาะบ่มีเวลา เพิ่งจะหาสูตรได้นะครับเนาะ เพราะว่าก็บ่ค่อยสบายนะครับเนาะครับ งวดต่อมาเลข7ครับ เลข7งวดต่อมา เลข4ครับเลข4ขอให้เดิน ครับงวดต่อมาเลข3งวดต่อมาเลข7 ต่อมาอีกก็เลข7ครับ กราบขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับเนาะที่ การลงคลิปบ่ ต่อเนื่องครับเนาะไม่ต่อเนื่องนะครับตามนี้เลยงวดนี้ ขออนุญาตทา สี ตามนี้เลย ทาสีเพื่อ ความชัดเจน ตำแหน่งนะครับเนาะ ตามนี้เลย สำหรับสูตรนี้ สถิติ9งวดครับเนาะเดินมาแล้ว9งวดนี่ครับอยู่ใน5ตัวครับเนาะ เดินใน5ตัว9งวด วันนี้ ขอให้เดินต่อเป็นสูตรใหม่ครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้เราจะใส่หลักหน่วยของรางวัลที่1แล้วก็หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4 2ครั้งแล้วก็บวก1หลักหน่วยของรางวัลที่1ก็คือเลข8ครับ8แล้วก็ ร้อยครั้งที่4ก็คือเลข6แล้วก็หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข2บวกกัน2ครั้ง2 2แล้วก็บวก1คงที่8บวก6เป็น14ได้4 4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9เป็น9 0 1 2 3ครับ ตามนี้เลยไม่มีค่า x ใดๆครับ เดินมาแล้ว9งวดครับเนาะ จะมีให้เห็นหรือไม่ครับ จะมาให้เห็นหรือไม่ นำลงเป็น งวดแรกครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่10ครับสถิติ9งวด ขอให้ เดินต่อครับเนาะ ครับตามนี้เลย แล้วมาที่มาเบิ่งสูตรที่2สูตรที่2นี่เป็นสูตร4ตัวสิเดินมาแล้ว8งวดเดินมาแล้ว8งวด สูตรที่2เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก779ครับ งวดแรก ได้เลข9 งวดต่อมา ได้เลข0 เลข0งวดต่อมาได้เลข7งวดต่อมา ได้เลข4งวดต่อมา ได้เลข3สูตรนี้กับบ่มีค่า x คือกันนะครับนับเรียงกัน ได้เลข3งวดต่อมาได้เลข7งวดต่อมา ได้เลข7งวดล่าสุด ได้เลข8ครับ ตามนี้เลยสี่ตัวกำลังเดินดีไม่มีค่า x เดิน แบบธรรมชาติเลยนะครับ ขอให้เดินต่อนะครับ ขออนุญาตท่าสี ก็ต้องเดินดี เป็นสูตรที่บ่หลายตัวปานใดนะครับ สี่ตัว ไม่มีค่า x เลย นะครับ ทาสีเพิ่มความ ชัดเจนนะครับนะครับ ตำแหน่งการเดินนะครับ วิธี คำนวณสูตรนี้ ตำแหน่ง เราที่ใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลักร้อยของรางวัลที่1 2ครั้ง หลักแสน ก็คือเลข2 2 2ครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็ หลักร้อยของรางวัลที่1ก็คือ ครับเลข3 3 3ครับบวกกัน2ครั้งอย่างละ2ครั้งเลย2บวก2 2บวก2เป็น4ได้4 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10ได้0 0 1 2และ3ครับ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเราสิมาเขียน ใส่สมุดเล่มนี้ว่าที่ได้แบบใดนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งสูตรแรก สูตรแรกคำนวณ ได้90123 90123 9 0 1 2 และ 3 สูตรที่ 2 0 1 2 3 0 1 2 และ 3 ครับ ชนกัน 4 ตัว FC นี่ครับชนกัน 4 ตัว 0 แล้วก็ 1 2 แล้วก็ 3 2 สูตรนะครับชนกันได้ 0 0 1 2 3ไม่มีเลข 9ไม่ชนนะครับไม่ชนเลข 9นะครับสรุปแล้วก็คือ หลักหน่วยบน งวด ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 0 1 2 3 0 1 2 และ 3 FC ตามนี้เลย ได้ 4 ตัว จะมาให้เห็นหรือไม่ FC ครับ แต่ความน่าจะเป็น คาดว่าถ้า FC อาจจะถามในใจนะครับเนาะพอหน่อยว่า ตรงไหน จะมีความน่าจะเป็นนะครับเนาะความน่าจะเป็น FC ขีดเส้นไว้แล้ว FC พิจารณาเบิ่ง3ตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับ1 2 3นี้ นี่ครับภายใน 1 2 3นะครับ0ก็อาจจะมีลุ้นแต่ ผมดูแล้ว ไม่ค่อยจะติดเด่นเท่าไหร่นะครับเลข0งวดนี้ เด่นสุดก็น่าจะเป็น1 2 3นี้นะครับทางด้านหลักหน่วย งวดประจำวันที่ 16/5 2568นะครับ หลักหน่วยบนครับเนาะหลักหน่วยบนนี่ครับ หลักหน่วยบน อาจจะเขียนตัวหน่อยไปจักหน่อยนะครับตัวเล็ก ตามนี้เลยครับที่ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อเสร็จมีก็ละแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาตัวดีๆให้ที่รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะใครไม่ชอบก็ผ่าน FC เพราะว่าผมกับบ่ฮู้คือกันว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ